ปลาเต็มเลยปลาเยอะมากเลยเห็นปะเอาเลยครับ จัดเลยไหม ครับตอนนี้เราก็เข้ามาในเมืองแล้วครับครู สันติมาส่งครับแล้วเราก็มาเช่ารถมอเตอร์ไซค์ที่นี่ครับโตโน่คาเลน250 บาทต่อวันฮะเราเช่าเป็นเว็บ100ครับเว็บ110ไอ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันดีกว่า แกแว้น ครับอยู่เพลินครับที่พักของเราคืนนี้ อ๋อเป็นสุข โอเคครับขอบคุณมากครับคุณเบส <laughs> บริการดีมากเลย นี่คือห้องนอนของเรา นอนไหนดีเปิดไฟเปิดไฟ ห้องนอนในรู <laughs> แปลกดี ผมไม่เคยมานอนโฮสเทลนะนี่เป็นครั้งแรกของผมซึ่งที่นี่ก็ถือว่าสวยเลย นี่เป็น มีไดร์เป่าผมให้นะครับ ไปเลยไปเลย ห้องน้ำ4ห้องส้วม3นะครับตรงนี้ ขึ้นไปดูบนชั้นดาดฟ้าหน่อยสิเป็นยังไงดูในรูปสวย ว้าว hang out กับเพื่อนได้เลย นี่ โหถ้าเกิดมากับเพื่อนหลายๆคนก็ยาวๆอ่ะ เห็นบอกว่าถึงเห็นวัดพระธาตุเขาน้อยด้วย ตรงนี้ วันนี้เรามากินร้านเฮือนฮอมกันต่อนะครับผมเป็นมื้อเย็นของในเมือง มื้อแรก เอาตรงนี้แหละ วันนี้ไม่มีถนนคนเดินนะครับก็เลยแวะมาที่วัดภูมินทร์ ครับ มาดูภาพ ที่ต้องมาแวะมาหน่อยนี่กระซิบรัก ระบือโลก ก็มาเยี่ยมชมวัดนะ แล้วเราก็วัดน่าจะใกล้ปิดแล้ว เราเอาของไปเก็บที่พักก่อนแล้วเดี๋ยวไปหาร้านชิวๆนั่งดีกว่า เอาละครับเรามากิน ขนมหวานกันดีกว่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้างมากินร้านป้านิ่มครับอยู่ในซอยเดียวกับ เกสต์เฮาส์เลยไปดูข้างหน้ากันดีกว่าคนเหมือนจะเยอะเลย ติมสลิมนี่ หวาน กะทิหอม ไอติมกะทิหอมหอม เฮ้ย Amazing มาก คือผมไปกินข้าวร้านเฮือนหอมใช่ไหมแล้วมีคนใส่รองเท้าสลับของผมไป แล้วผมก็มาเจออยู่ที่พักของผมเนี่ย อันนี้คือรองเท้าของผม คืน ผมได้คิดมาก โอ้โหฟุกเฉย สรุปห้องนี้ผมจองนะฮะ ห้องนี้ผมจองผมบอกไว้ก่อน ไม่มีใครมานอนกับผมอะโคตรเฟี้ยวอะโคตรเฟี้ยวงออะคนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปพระธาตุเขาน้อยกันครับ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันเนาะเดี๋ยววันนี้เรามีเพื่อนร่วมเดินทางมาเพิ่มด้วย คือเพื่อนที่ไปล่องแก่งก็เดี๋ยวไปรับเขาแล้วก็เดี๋ยวไปด้วยกันครับผม
อากาศเย็น
ถึงแล้วครับ เรามารับเพื่อนที่ซันดาราเกสต์เฮาส์นะฮะเป็นเกสต์เฮาส์เนาะ
ๆนี่ครับเพื่อนร่วมทีมของเราในวันนี้ฮะหน้าคุ้นๆแหละหน้าคุ้นๆแหละ
ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้าย
เฮ้ยโชคดีสินะครับ เรามาถึงวัดพระธาตุเขาน้อยแล้วครับ เป็นจุดชมวิวดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ วันนี้มีหมอกแบบจางๆด้วยนี่ มุมยอดฮิต ถึงแล้วครับเดอะวิวกิ่วม่วง
มีวิวด้วย มีหมอก
นี่ ยังมาทันหมอกอยู่นะฮะ ดูสิร้านยังไม่เปิด
อ้าวแรงร้านยังไม่เปิดไปเดินถ่ายรูปก่อน ไม่รู้มุมไหนสวย
เดี๋ยวเดิน
ตรงนี้ก็ได้นะ
นี่สวยอยู่ วิวสวยมากครับทุกคน
นี่เป็นของเราหมดเลย
<laughs>
มาก่อนเจ้าของร้านอีกค่ะ
ขึ้นมาดูวิวข้างบนกันนะครับ ครับตอนนี้เรามาแวะข้างทางครับเป็นถนนสาย1081ฮะที่จะเป็นเส้นไปถนนหมายเลข3ครับไปบ่อเกลือ เราก็แวะบินโดรนถ่ายรูปเล่นเก็บวิวตรงนี้ก่อนฮะ
จุดชมวิว
นี่ มันเหมือนเป็นร้านกาแฟนะแต่วันนี้ไม่เปิด เรียกว่าดอยวิวมั้งครับตรงนี้ แดดค่อนข้างร้อนนะตอนนี้ 8:48
แดดเหมือนเที่ยง
ร้อนมาก เพราะมันอยู่ที่สูงอะเนาะ แต่หมอก ไม่มีแล้วตอนนี้
Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go.
ไม่ต้องห่วง
Got that smile upon my face, 'cause there's excitement in the chase, this I know. Yeah, I'm going for the ride and find myself I am alive and I soar. Still I run towards the wind and let the challenge draw me in, 'cause I want more. Oh, we are all looking for adventure. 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 We are all looking for.
เย้ ตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวยอดฮิตแล้วฮะ เป็นจุดถ่ายรูปที่เขาถ่ายกันเลข3เดี๋ยวเราต่อคิวนะ คนเยอะตรงนี้ ค่อนข้างอันตรายนะ ต้องดูรถดีๆด้วย
Looking for adventure. Oh, wake up heart and wake up mind, and see the world is yours to find. And know, with every passing day there's more calling you out, out to explore. Get up and go.
เราจะไปอยู่บน เลข 3 กัน
There is joy found in the race, and I feel it in the place where I'm free. And I simply can't deny it, that I feel adventure calling out to me. Yeah.
ครับ เราถึงบ่อเกลือโบราณแล้วครับ บ่อเกลือภูเขาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็มีผลิตภัณฑ์เกลือครับ
ถั่วดาวอินคาอบเกลือชิมได้นะคะลดคอเลสเตอรอลลดความดันเบาหวาน
ไปดูบ่อข้างในกันดีกว่า
อ้าว
แต่ตอนที่เรามาครั้งที่แล้วเขาทำให้ดูด้วยอ่ะ ช่วงนี้เขายังไม่ทำเกลือกันอยู่นะครับ ก็เลยว่างเปล่า แต่เดี๋ยวเรามีรูปที่มีเกลือด้วยนะ เดี๋ยวแปะให้ดู ตรงนี้ก็เป็นบ่อเกลืออีกบ่อหนึ่งนะครับ เป็นบ่อเกลือบ่อแรก 800 ปี นี่ มีอะไรข้างในไหม อันนี้เป็นบ่อสี่เหลี่ยม เหมือนกัน แต่ตรงนี้จะมีร้านอาหารเยอะไอ้ร้านค้าเยอะหน่อย ช่วงนี้เขาเข้าพรรษาเหรอหรือว่าอะไร
ใช่ เข้าพรรษาเขาก็เลยงด
อ๋อ
Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go. Got that smile upon my face, 'cause there's excitement in the chase, this I know.
ครับตรงนี้ก็จะมีลำธารครับมีปลาเต็มเลยปลาเยอะมากเลยเห็นปะ คือมาพักแถวนี้มานั่งแช่ริมน้ำนี่ฟินมากเลยนะอากาศเย็นดี ชิลทั้งวันเลย แต่เราล่องแก่งอยู่กับน้ำมาเยอะเกินไปแล้ว
We are all looking for adventure. We are all looking for
ขอบคุณนะครับสำหรับที่หลบฝน ครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายเด็กๆ
We are all looking for adventure. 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 Oh, wake up heart and wake up mind. See the world is yours to find and know.
โอ้ยออกไม่ได้
เอาเลยครับเนี่ยครับได้ตอนออกไม่ได้ด้วยเนี่ยครับ
อะไรวะพี่ผมเก็บฟุตเทจมาเลย
ไม่มีอะไรครับ
ออกไม่ได้ต้องเป็นแบ็ค
<laughs> น่ารักดีครับไม่มีอะไรฮะ ครับเราก็มาอยู่ที่จุดชมวิวครับ1715ครับผม เป็นจุดชมทะเลหมอกตอนเช้าฮะแต่ตอนนี้หมอกแบบ ฟุ้งมาก หมอกจริงๆ <laughs> คนเยอะฮะแต่ตรงนี้เหมือนจำกัดนักท่องเที่ยวด้วยฮะมีคนตรวจโควิดให้ด้วย ตอนนี้เรามาถึงถนนลอยฟ้าแล้ว ดูออกว่ามันเป็นถนนลอยฟ้าป่ะ ตอนแรกก็ดูไม่ออกเหมือนกันแต่ต้องปัก GPS มาว่าเป็นถนนลอยฟ้าภูคา 1256 ถึงจะรู้แล้วเนี่ย คนที่มาเปิดนี่ มองออกได้ไงวะ แต่ว่าเรามีภาพมุมสูงให้ดูว่ามันลอยฟ้ายังไงไปดูกัน ครับก่อนถึงวังศิลาแลงครับมีร้านอาหารตามสั่งในตำนานฮะเป็นร้านชาวบ้านฮะดูชื่อก็
ต้องเปิด Google มาเท่านั้น
ไม่มีป้ายหน้าร้านนะต้อง Google เท่านั้น
ร้านใหญ่มาก
โคตรเยอะ เยอะมาก กินก่อนเด้อหิว เรามากันที่ฝายแก่งศิลาแลงนะครับเห็นฝายอันนี้ไม่ใช่นะครับผม ต้องเดินไปอีกนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน
ต้องเดินไปกลาง
ตรงไหน
เนี่ยโดดลงไปเลย
แน่
แล้วก็เดินย้อนขึ้นไป
แน่ ไม่ได้กลับแล้วบ้าน
เดี๋ยวเราฝึกใช้มอเตอร์ไซค์มีเกียร์วันนี้แหละ
อ๋อ
เสียวตกอยู่นะถ้าเราลงไป
น้ำเยอะอยู่ ต้องน้ำน้อยกว่านี้ เรามาในตอนที่น้ำมันเยอะครับก็เลยลงไม่ได้
คลิปแล้ว
จบแล้วบายไว้ไปเที่ยวกันใหม่ ครับตอนนี้ผมก็มาถึงสถานีเด่นชัยจังหวัดแพร่แล้วนะครับ ผมจะเดินทางกลับด้วยรถไฟนะครับสำหรับทริปวันนี้เป็นทริปแบบ เรียกว่าไงอะขับมอไซค์ทัวร์ดีกว่า ทัวร์รอบภูคาเลย ก็ได้ feel ไปอีกแบบนะครับ แต่เร่งรีบมากเพราะว่าผมมีเวลาน้อยมาก แล้วก็ทริปนี้เป็นทริปแรกที่ผมเที่ยวคนเดียว ก็รู้สึกว่ามันมีบรรยากาศแปลกใหม่สำหรับผม แต่ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เหงาเปล่าเปลี่ยวอย่างที่คิด ผมก็สนุกกับมัน แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ ที่รู้จักมาจอยในแคมป์ด้วยกัน ก็รู้สึกว่าประทับใจมากครับ ทุกคนดูแลผมเป็นอย่างดีมาก ก็ทริปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคนที่ชื่นชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่อง YouTube ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยเด้อบ๊ายบาย สวัสดีครับ จัดเลยไหมทริปหน้าผมจะไปไหน ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย
จากท่านที่มาบขส5เดินทางมากับวันเรือที่3จากหนองคายโปรดเข้ามารับได้ในสถานี